สวัสดีค่ะ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปของถูกและดีในร้าน Eveandboy นะคะ มีน้องๆเคยข้อความมาถามนานแล้วเหมือนกันนะคะว่าพี่ลีพรุ่งนี้หนูจะไปซื้อของที่ Eveandboy พี่มีอะไรบ้างที่แนะนำแบบว่าเฮ้ยหนูควรซื้อกลับมาอะไรอย่างนี้ค่ะ เราก็เลยเกิดไอเดียว่าเรายังไม่เคยทำคลิปของถูกและดีใน Eveandboy เลยนะคะ ก็เลยอยากทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็มีหลาย EP เหมือนกันยังไงก็ฝากให้ทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าจะมีอะไรบ้างค่ะมาที่ชิ้นแรกกันเลยนะคะ ชิ้นแรกเนี่ยเป็นคอนแทคเลนส์นะคะ เป็นยี่ห้อที่แบบว่าไม่คุ้นเคยมาก แต่เห็น packaging เราชอบนะคะ มันเป็นของยี่ห้อ Lollipop นะคะ เห็นปะ packaging น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นรูปผู้หญิงนะคะ แล้วก็จะบอกว่าเลนส์ของเขาอะทำลายแบบสวยมาก ธรรมชาติดี วันนี้ก็ใส่นะคะ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยเห็นปะอันนี้เป็นสี Sugar Brown นะคะ มันจะเป็นสีน้ำตาลแบบว่ามีอมเทานิดนึง แล้วก็มันจะมีตัดขอบนิดนึงอะ่ะ คือมันสวยดี แล้วก็เขาเป็นเลนที่นุ่มดีนะคะ คือใส่แล้วไม่ระคายเคืองแล้วก็ตาไม่แห้ง เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะบอกว่ามีค่าอมน้ำค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ ค่าอมน้ำ 38% นะคะ ลองหามาใช้ดูนะคะชิ้นต่อมานะคะเป็นฟองน้ำรูปไข่นะคะ อันนี้เป็นฟองน้ำของ Eveandboy นะ เป็นรุ่น Air นะคะ คือจะบอกว่ารุ่นนี้ดีกว่ารุ่นก่อนนะ เพราะว่าถ้ารุ่นก่อนนะอันนั้นมันจะแข็งไปหน่อยนะคะ แต่อันเนี้ยมันจะมีความนุ่มกว่านะคะ แล้วก็ลงรองพื้นได้ผิวเป็นธรรมชาติดีแล้วก็บางเบานะคะ พอดีว่าเนี่ยทาง Eveandboy เนี่ยเขาเอาให้ใหม่นะ เพราะว่าเขาเห็นเราในคลิปอันเนี้ยเห็นเรามาผ่าแล้วเขาก็เลยเอาใหม่มาให้นะคะ แต่จริงๆก็ไม่ได้ทิ้งนะ ก็ยังใช้อยู่นะคะ เพราะว่ามันก็ยังลงได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ แค่มันถูกผ่าครึ่งเท่านั้นเองนะคะ อันนี้เป็น palette คอนซีลเลอร์ที่หลายๆคนน่าจะเห็นกันในคลิปใช้แล้วชอบบ่อยมากนะคะ จะบอกว่าไม่เคยใช้คอนซีลเลอร์อะไรแบบได้ขนาดนี้มาก่อนนะคะ ก็คือของ NYX นะคะ อันนี้ palette ละ500กว่าบาท แต่จะบอกว่าคุ้มมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อแบบว่าเป็นแบบแท่งแบบแยกๆเลย มันจะอันละ300กว่าบาทใช่ปะแต่ถ้าเราซื้อแบบนี้มันจะคุ้มกว่าแล้วก็ใช้ได้ครอบคลุมอ่ะเนี่ยให้ดูเลยว่าแบบ คือถ้าไม่ชอบจริงๆ คือจะไม่ใช้ขนาดนี้ดูสินะ อันนี้ก็เป็นสต็อกไว้1 palette แล้วนะคะ คือชอบมาก หลายๆคนนะคะ ถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะว่าบำรุงผมยังไง คือจะบอกว่าใช้หลายอย่างมาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้แนะนำอันนึงนะคะ แล้วก็คิดว่าทุกคนใช้แล้วได้เห็นผลจริงๆก็คือเป็นทรีทเมนต์ของยี่ห้อ CP1 อันนี้เป็นทรีทเมนต์แบบเข้มข้นเลยนะคะ แล้วก็ดังมากที่เกาหลีนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ เป็นแบบหลอดอย่างนี้เลยนะคะ ก็เวลาใช้ก็คือเราก็ฉีดไปที่ผมอะฉีดให้ทั่วฉีดให้ทั่ว แต่คือจะบอกว่าสำหรับผมลิกนะ หลอดนึงไม่พอ คือมันรู้สึกว่าน้อยไปอะอยากให้เขาทำแบบว่าเป็นกระปุกดีกว่า มันรู้สึกว่ามันเหมาะคนผมหนาผมยาวหน่อย อันนี้คือจะเหมาะคนที่แบบว่าผมไม่ได้ยาวมากนะคะสำหรับหลอดนึง แต่ว่าสำหรับลิกอะต้องใช้2หลอด เพราะว่ามันไม่พอนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าใครอยากจะซื้อนะคะ แนะนำว่าให้ซื้อ2กล่อง เพราะว่า2กล่องมันจะคุ้มกว่าซื้อกล่องเดียวนะคะสำหรับคนที่มีผมเสียหรือว่าผ่านการทำเคมีมายืดผมทำสีผมมานะคะ คือใช้เนี้ยไปหมักกับหลอดนึงอะคือจะเห็นผลเลยว่าผมมันดูมีวอลลุ่มขึ้น แล้วก็มันดูนุ่มขึ้น แล้วก็เวลาที่แบบว่าจับผมเนี่ย มันจะรู้สึกแบบมีความนุ่ม smooth นะคะเนี่ยแล้วก็จะสางง่ายนะคะ อันนี้เป็นทิชชู่เปียกนะคะ เป็นของยี่ห้อรถพยาบาลนะคะ พอดีว่าเห็นเขามีโปรโมชั่น1แถม1นะนี่ก็เลยรู้สึกว่ามันคุ้มดีนะคะ เพราะว่าห่อหนึ่งอะราคาไม่ถึง100นะคะ แล้วก็มี 80 แผ่น แล้วจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้กับเด็กได้อะก็ต้องใช้กับหน้าคนได้นะคะ คือมันอ่อนโยนนะ คือเวลาเช็ดไปผ้ามันจะแบบไม่ได้บาดผิวดีอะค่ะ แล้วก็มีความนุ่มดีนะคะก็เลยชอบนะชิ้นต่อมานะคะ อันนี้เป็น cleansing ของ Garnier นะคะ น่าจะเคยใช้กันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าที่หยิบมาพูดเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันราคาถูกกว่าเซเว่นนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสแต่ว่ามาซื้อของที่ Eveandboy แนะนำนะคะ ให้ซื้อแบบอย่างเงี้ยคือราคามันถูกดี มันเหมาะกับการพกพาไปต่างจังหวัดดีอะเวลาที่ใครต้องเดินทางบ่อย หรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศ เที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่มีใครอยากจะพก cleansing size ขนาดจริงไปถูกปะก็เลยว่าอันเนี้ยควรที่จะแบบมีติดไว้นะคะ อันนี้เป็นของ Baby Bright นะคะ เป็นเซรั่มใต้ตาแบบนวดนะ เห็นเขาบอกว่าขายดีมากที่ Eveandboy นะคะ ก็ราคาไม่แพงด้วยนะ คือถ้าเกิดว่าใครที่แบบเป็นคนนอนดึกเหมือนกัน แล้วก็ขอบตาค้ำเหมือนกันนะคะ ก็ควรจะมีไว้นะคะ อันนี้เนี่ยมันใช้ได้แบบว่าสะดวกดีอะเวลาใช้แล้วก็นวดนวดนวดไป คือถามว่ามันเห็นผลชัดเจนเลยไหมแบบว่าขอบตาใต้ตามันแบบสว่างขึ้นเลยไหม ก็บอกได้เลยว่านิดหน่อยเห็นผลนิดหน่อยจริงๆนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดว่าเรามีริ้วรอยใต้ตาแล้ว แล้วก็ใต้ตาดำแล้วอะมันจะกู้กลับมาได้ค่อนข้างยาก คือต้องใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ เอามาทาแบบนวดๆไว้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราสบายใจอะดีกว่าเราไม่ทาอะไรเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใต้ตาเราแบบขาดความชุ่มชื่นนะคะ มันก็จะเกิดการแบบมีริ้วรอยง่าย แล้วก็เป็นผลของการทำให้เราแบบว่ามีตีนกาเร็วอะไรเงี้ย ก็เลยอยากแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่ยังแบบเป็นวัยรุ่นอยู่ยังไม่มีริ้วรอยอะไรเงี้ย อยากให้ทุกคนนะคะหมั่นทาใต้ตากันไว้นะคะ สเปรย์น้ำแร่ Face Drop นะคะ เป็นสเปรย์น้องมะเขือเทศเองนะ แนะนำไปหลายคนมากว่าให้ซื้อมาลองนะ แล้วก็หลายๆคนอ่ะใช้และชอบเหมือนกันเลยนะ เพราะว่ามันเป็นสเปรย์ที่ช่วยรักษาพวกสิวผดได้อะถ้าเกิดว่าเรามีผดอะไรเงี้ยเราฉีดไปอ่ะมันทำให้ผดลดลงได้นะ แล้วก็มันทำให้ผิวชุ่มชื่นดีนะคะลิก็เลยชอบนะ อันนี้มันเป็นขวดใหญ่จริงๆมีขวดเล็กแต่ว่าขวดเล็กใช้หมดไปแล้วนะคะ ขวดเล็กมันจะราคา 99 นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดขวดใหญ่เนี่ยราคา 199 บาท ก็ถือว่ายังเป็นของที่ราคาไม่แพงอยู่นะ ใครที่มีผิวแห้งแล้วก็ต้องการความชุ่มชื่นนะคะ แนะนำให้ลองซื้อมาใช้ดู แล้วก็ถ้าเกิดมีใครมีปัญหาแบบว่าเป็นสิวผดเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองซื้อมาใช้ดูนะคะ คือฉีดแบบฉีดได้เรื่อยๆเลยนะคะ คือฉีดได้ทั้งวันอ่ะ นะ แนะนำนะคะอันนี้น่าถูกใจคนที่ชอบทาเล็บแล้วก็เป็นคนที่เดินทางบ่อยนะคะ เป็นที่ล้างเล็บแบบแผ่นนะคะ แล้วก็พกพาง่ายมากนะ สมมติว่าเราไปข้างนอกแล้วแบบเราทาเล็บไปอย่างสวยนะ แล้วอยู่ดีก็อ้าวเล็บมันถลอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบสีมันหลุดหรือว่าเล็บเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็คงไม่อยากให้แบบมันเป็นอย่างนั้นใช่ปะเราถ้าเรามีอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันสะดวกดีนะคะ มันจะเป็นแบบเนี้ย เป็นแบบแผ่นนะคะ เป็นที่ล้างเล็บแบบแผ่นเลย ก็คือสะดวกมากนะคะ เวลาใช้ก็คือเราก็แบบเนี่ยเช็ดออกเงี้ย แล้วก็สามารถทำความสะอาดซอกเล็บได้เรามองว่ามันสะดวกดีแล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะคะ คิดว่าแบบมันเป็น item ที่ น่าสนใจดีแล้วก็ สาวๆน่าชอบกันอะราคาไม่แพงด้วยนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็น palette อายแชโดว์นะคะ เป็นของซีวนานะคะ เพราะว่ามีน้องๆหลายคนอ่ะเคยมาถามลิกเยอะเหมือนกันนะว่าพี่หนูเพิ่งแต่งหน้าหนูควรจะซื้อ palette แต่งตาอันไหนดี คือจะบอกว่าไม่ต้องซื้อของแพงนะคะ มันมีหลายยี่ห้อมากอย่างยี่ห้อ ODBO ของเมลินดาก็โอเคนะคะ แล้วก็ของซีวนาเนี่ย palette เนี้ยแนะนำมากเลย คือราคาไม่แพงแล้วก็ให้สีที่แบบว่าชัดมากแล้วคือแต่งได้แบบหลายลุคเลยนะ เนี่ย อุ้ยหล่นนะคะ ไม่ต้องแบบแตะเยอะอะเนี่ย สีชัดมาก เห็นปะเม็ดสีนี่คือแบบว่า เม็ดสีแน่นมากจริงๆนะคะ เนี่ย ก็เป็น palette แต่งตาอันนึงเลยที่อยากแนะนำน้องๆมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งหัดแต่งหน้าใหม่ๆ แล้วยังไม่อยากซื้อ palette แต่งตาแพงๆ คือของถูกและดีมันก็มีนะคะ ก็อยากแนะนำ palette นี้เลยนะคะ ใช้ดีมากนะคะ อันนี้เป็น palette blush on ของ Catrice นะคะ เป็นรุ่น Blush Artist นะติ๊กมองว่านี้คุ้มมากเลยอะสำหรับแบบใครที่แบบไม่อยากซื้อ blush on แพงๆ แล้วก็ต้องการหลายสีใน palette เดียวนะคะ คือสีเป็นสีที่แบบว่าเนี่ย เป็นสีโทนแบบธรรมชาติดีอะแล้วก็ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ถ้าเกิดคนที่ผิวเข้มหน่อยอะต้องปัดหลายรอบเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่แบบเป็นคนผิวขาว ผิวขาวเหลืองอะไรเงี้ย ใช้แล้วแบบสวยเลย สีชัดเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดคนผิวเข้มอะ จะต้องย้ำเหมือนกันอะย้ำหลายรอบเหมือนกันนะคะ อันนี้คือสีที่ได้เห็นปะ สีสวยมากเลยอะมันเป็นสีออกแบบโทนส้มๆชมพูอะแล้วก็ ใช้ได้กับทุกสีผิวเลยนะคะ โทนนี้นะคะ เนี่ยเห็นปะติดโทนปานกลางนะ แต่ว่านี่ชอบที่ว่ามันเป็น palette ที่คุ้มดีอะแล้วก็เป็นโทนสีใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ ก็เลยอยากแนะนำนะ ปกตินะคะลิจะไม่ค่อยมีเครื่องสำอางของ Cathy Doll เท่าไหร่ แต่ว่าเห็นว่า palette เนี้ยมันคุ้มดีนะ มันคุ้มมากสำหรับแบบใครที่เพิ่งเริ่มหัดแต่งหน้าแล้วก็แบบไม่อยากจะซื้อของแพงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันเป็น palette 3D Face Forward นะคะ เป็นของ Cathy Doll นะ คือเขาจะเป็น palette แบบ contour ก็คือจะมีครบเลยนะคะ ก็คือจะมี bronzer highlight แล้วก็ blush on นะคะ bronzer เนี่ย ถ้าคนผิวเข้มแนะนำว่าให้ปัดย้ำๆหน่อย เพราะว่าวันนี้ลิก็ใช้นะ สีมันจะออกค่อนข้างอ่อนนะคะ คือต้องปัดย้ำนิดนึง ส่วนไฮไลท์อันนี้เนี่ย มันจะเป็นสีแบบ คือเป็นไฮไลท์ที่แบบว่าไม่ได้แบบสว่างจ๋า คือทาแล้วก็สวยดีนะคะ แล้วก็ blush on blush on เขาจะมี shimmer หน่อยนะคะ เป็น blush on โทนแบบโทนพีชส้มนะคะ แล้วก็จะมีแบบ shimmer สีทองด้วย อันนี้เป็นที่เขียนคิ้วของยี่ห้อ 88 นะคะ หรือว่า Ver 88 นะ คือจะบอกว่าไม่เคยใช้ของยี่ห้อนี้เลยนะ แต่ว่าเนี้ยเนี่ยมีพี่เขาแนะนำว่า เฮ้ยที่เขียนคิ้วแบรนด์เนี้ยต้องโดนมันใช้ดี วันนี้ก็ใช้นะคะเนี่ยเห็นปะ คือมันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็หัวของเขาอะมันเป็นหัวที่แบบว่า เขียนง่ายดีนะคะ เป็นหัวเล็กๆแบบนี้นะคะ เนี่ยจะเป็นสีอย่างนี้ เป็นน้ำตาลเข้มนะคะ ถ้าเกิดว่าใครผมดำอะไรเงี้ย แนะนำว่าให้ซื้อที่เขียนคิ้วแบบว่าเป็นสีแบบน้ำตาลเข้มหรือว่าสีเทานะคะเกิดว่าสีดำไปเลยหน้าอาจจะดูดุนิดนึงนะคะ แต่ว่าสีดำนี้ก็ชอบแต่งนะ เพราะว่าบางวันก็อยากจะแบบแต่งแนวคมๆไปเลยอะไรเงี้ย ก็จะชอบใช้สีดำเหมือนกัน อันนี้เป็นมาสคาร่าของ Maybelline รุ่น The Hyper Curl Express นะคะ เป็นรุ่น Easy Wash นะคะ อย่างที่รู้กันว่าลิกเป็นคนที่ไม่ชอบใช้มาสคาร่าที่มันกันน้ำเกินไป เพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราต้องแต่งหน้าทุกวันแล้วเราต้องมาแต่งอะไรที่แบบว่าเฮ้ยมันกันน้ำทุกอย่างมันเหนื่อยนะ เวลาล้างแล้วก็เป็นการทำลายรอบดวงตาด้วยเพราะว่าเราต้องขยี้ตาบ่อยทำให้เกิดริ้วรอยด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ดีนะคะ ก็แนะนำถ้าเกิดว่าใครที่แต่งหน้าทุกวันแล้วก็ต้องการการล้างมาสคาร่าแบบง่ายๆนะคะ Nani So Matte นะคะอันนี้เป็นรุ่นใหม่ของเขาเลยนะคะ รุ่นเก่าของเขาลิก็เคยใช้แต่ว่ามัน matte เกินไป คือมันแบบ matte แบบ matte ตึงปากเลย แล้วก็ติดทนมาก แต่อันนี้คือจะบอกว่ามัน soft ลงนะคะ คือทาแล้วเบาสบายปากกว่า แล้วก็กลบปากคล้ำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้องทาหลายชั้นเหมือนกันเพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างบางไปหน่อยนะ มี2สีนะคะ เป็นสีเวนแล้วก็สีโอปอลนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นสีเวนนะคะ มันจะเป็นสีออกแบบ แดงแบบ แดงน้ำตาลอะสวยมากอะชอบสีนี้นะคะ อีกอันนึงนะคะ อันนี้เป็นสีโอปอลนะคะ ก็จะเป็นสีออกแบบชมพูน้ำตาลนะ อันนี้มีความเหมือนบัมเบิลมากเลยอะมีความแบบเหมือนของ Color Pop อะ เนี่ย สวยมากสวยมาก แนะนำว่า ไปโดนนะคะ ไปโดนคือกลบปากคล้ำได้มิดเลย เป็นลิปที่เพิ่งค้นพบเลยว่ามันใช้ดี แล้วก็ไม่เคยเห็นใครพูดถึงเลยจริงๆนะ นี่ก็ไม่เคยใช้แต่พอใช้สักพักแล้วแบบ เฮ้ย เอ้ยเนื้อมันดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่เห็นมีใครพูดถึงเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ใช้นะคะ เป็นสีนี้เลยเห็นปะสวยไหม สวยมากนะคะ ก็เป็นของ In2it รุ่น Color Stick Matte นะคะ มันเป็นลิปที่เนื้อดีอันนึงเลยนะคะ แล้วก็เป็นลิปเนื้อ matte ตัวปลายลิปของเขาอะ่ะ มันจะเป็นแบบหัวตัดนะคะ เวลาที่เราใช้อ่ะ มันจะทำให้เราแบบ control แบบ เนี่ยเก็บขอบปากได้โอเคนะคะ แล้วก็ทาแล้วแบบมันทาง่ายเวลาที่เราจะให้แบบขอบปากเราคมๆ มันก็แบบมันจะมีมุมของเขาอะมุมไว้ใช้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันเป็นหัวแบบเนี้ยนะ แล้วก็เป็นแบบหมุนนะคะ ใช้ง่ายดีนะคะ แล้วก็เป็นสีที่แบบว่า เฮ้ย ถูกใจมากสีนี้นะคะ นี่เลย อันนี้เป็นสีอะไรเนี่ย อันนี้เป็นสี 03 นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจลองหาใช้ดู 403 นะ อันนี้เนี่ยเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในงบถูกและดีด้วย แต่ด้วยความที่เราเป็นติ่ง GOT7 นะ เราอยากแนะนำกับคนที่ชอบยุกยอม GOT7 นะคะ น้องเล็กของวงนะคะ เป็นน้ำหอมยี่ห้อนี้เลย คือเขาบอกว่ามันเป็นน้ำหอมที่หายากมาก แล้วก็ขาดตลาดบ่อยมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำหอมที่ยุคยอม GOT7 ใช้นะคะ เป็นรุ่น เราอ่านยี่ห้อนี้ไม่เคยได้เลย อ่านว่าบอลการีหรือเปล่าวะ ไม่รู้นะ บอลการีหรือเปล่านั่นแหละ เป็นรุ่นแบบ เอาไม่รู้อะดูแล้วกัน <laughs> ดูเอาละกันนะคะ เป็นกล่องแบบนี้ เป็นกล่องลายการ์ตูนแบบว่าช้างกระต่ายนะคะ คือถ้าเกิดว่าใครแบบว่าชอบ GOT7 เหมือนกันอะ ไปหามานะ นี่เลย นี่เป็นน้ำหอมแบบนี้นะคะ ขวดน่ารักมากเลยอะ่ะ กลิ่นมันก็หอมดีนะ หอมแบบว่า กลิ่นมันแบบมีความหวานหวานแล้วก็มีความแบบเหมือนเด็กนิดนึงอะ่ะยุกยอมชอบกลิ่นน้ำหอมอย่างนี้เหรอ ฮะ นี่อยากรู้มากเลยว่ามาร์คชอบใช้น้ำหอมอันไหน จะไปสอยตามบ้าง เพราะว่าเราแบบเมนน้องมาร์คนะคะ น้องมาร์ค GOT7 เราอยากรู้เหมือนกันว่าเขาใช้น้ำหอมของอะไรนะ อันนี้คือแบบว่ามีพี่ที่รู้จักอ่ะเขาก็ชอบ GOT7 เหมือนเรา เขาเลยแนะนำว่าเฮ้ย น้ำหอมอันนี้ ต้องลองแล้วก็ขาดตลาดบ่อยมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบ GOT7 ก็ลองดูลองดูนะ อายุเราขนาดนี้แล้วแต่ว่าไม่รู้นะเป็นวงเดียวที่เราชอบอะค่ะแต่ถ้าเกิดแบบวงผู้หญิงอะชอบแบ็คพิงตอนนี้คือชอบน้อง ลิซ่ามากเลยน่ารักพอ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 แล้วถ้าเกิดพูดเรื่องเกาหลีก็จะยาวไปนะคะ คือเยอะเยอะมากนะคะ เรื่องนี้นะคะอ่ะนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรนะคะ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ย คอมเมนต์ถามกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือว่าจะไปคุยกับ Lick ที่ Facebook แล้วก็ Instagram ก็ได้นะคะ ชื่อเดียวกันเลยนะคะ ชื่อว่า Licktga นะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
งงแล้วดิมึงงงแล้วดิ